คอมเมนต์นี้ถามว่าโปร หก เดือนแล้วก็เพิ่มราคาใหม่ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นโปรเน็ตของ dtac นะคะ เราจะสามารถใช้งานโปรได้ หนึ่ง ปีเลยนะคะ เน็ตความเร็ว สามสิบ เอ็ม บี พี เอส ไม่ลดสปีดตลอดทั้งปีตลอดทั้งเดือนเลยค่ะ ไม่จำกัด จี บี ไม่จำกัดปริมาณการเล่นการใช้ใดๆเลยนะคะ เน็ตด้วยแล้วก็สามารถโทรฟรีได้ด้วยทุกเครือข่าย เติมเงินจ่ายค่าเน็ตแค่เดือนละ สองร้อยยี่สิบสอง บาทเท่านั้นค่ะ สิทธิพิเศษตัวนี้เฉพาะลูกค้าของ dtac ที่เป็นระบบเติมเงินเท่านั้นนะคะ ใครที่มีซิมเก่าซิมเดิมของ dtac อยู่แล้วเนาะ สามารถเอามาสมัครโปรตัวนี้เลยค่ะ จะประหยัดตังค่าเน็ตไปได้เยอะมากๆเลย เน็ตใช้งานได้แบบไม่อั้นค่ะ ไม่มีการหมดระหว่างทางกลางเดือนช้าระหว่างเดือนกลางเดือนอันนี้ไม่ใช่ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากให้รีบสมัครกันนะคะ เพราะว่าตัวโปรเหลือไม่เยอะแล้วค่ะ มีจำนวนจำกัดไม่ได้มีตลอดแล้วก็ไม่ได้มีเรื่อยๆนะคะ ในการสมัครโปรเบอร์เดิมก็จะมีค่าบริการเปลี่ยนโปรอยู่ที่ สามร้อย บาทค่ะ เราโอน สามร้อย บาทให้กับทางร้านนะคะ เสร็จแล้วเราไปเติมเงินใส่เบอร์ของเราไว้ที่ สองร้อยยี่สิบสอง บาทค่ะ เดี๋ยวทางแอดมินเขาสมัครโปรเข้าในระบบให้ พอมีข้อความโปรเน็ตเข้าแล้วสามารถใช้งานได้เลยนะคะ ใครที่จ่ายค่าเน็ตแพงอยู่นะคะ เปลี่ยนมาใช้โปรเน็ตตัวนี้ประหยัดตังค่าเน็ตไปได้เยอะมากๆเลยนะคะ อยากใช้เบอร์เดิมสมัครโปรของ dtac จะต้องทำยังไง กดจิ้มเข้ามาที่รูปหน้าโปรไฟล์ด้านบนตรงนี้ค่ะ กดติดตาม กดหัวใจ พิมพ์คอมเมนต์ แล้วก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ พิมพ์มาว่าสนใจสมัครโปรเบอร์เดิมของ dtac เดี๋ยวเราส่งรายละเอียดไปให้ในแชท